<laughs> วิ่งเปิดหน้าต่างกันเลยครับทุกคน วันหยุดมีเวลาว่างทำอาหารอะไรที่แบบกิน เหม็นๆ มากเลย สามีบ่น ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ได้บ่นอะไรเลย พูดเล่นไป อันนี้ก็ได้ต้มปลาค่ะทุกคน ต้มปลา ไข่ปลา sorry ค่ะทุกคน ไข่ปลา ได้ไข่ปลามาทุกคน ปลาน้ำจืด ไข่อะไร ไข่ปลาอะไร ก็ไข่ปลาน้ำจืด สงสัยปลานิลแน่นอนเลย ลองกินดู ได้หน่อไม้ด้วย หน่อไม้ส้มที่เราเอามาจากเมืองไทยเลยสองขวด ก็ใส่ไป หอมๆ ค่ะ แซ่บๆ อันนี้ข้าวเที่ยงเรา ขนมจีนยังเหลืออยู่ เดี๋ยวกินขนมจีนด้วยเนี่ย สองเมนูเลยค่ะทุกคน มาจ้า มากินด้วยกันค่ะ
ค่ะทุกคน วันนี้ได้ข้าวเที่ยงของเราก็ได้สองเมนู ขนมจีนที่ทำเมื่อวาน ขนมจีนทูน่า ทำเมื่อวานเหลืออยู่ ก็มากินกันวันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ต้มปลา ไข่ปลานะคะทุกคน ไข่ข้างใน โอ้ ไม่ได้กินนานแล้วนะ นี่ไข่แน่นๆ ค่ะทุกคน มา แซ่บหลายค่ะ กลิ่นตอนนี้สุดยอด เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมจ้า สวัสดีจ้า แมวบางคนครุกนี้ มาค่ะทุกคน มาพบกับขวัญใจแม่บ้านอังกฤษค่ะทุกคน อากาศแปรปรวนไม่ค่อยสบาย มาค่ะ มากินข้าวกัน ข้าวเที่ยง โอ้ วันนี้ได้อะไร ให้ทุกคนดูก่อน ขนมจีน ข้าวเที่ยงของเรา เป็นถ้วยใหญ่เลย <laughs> ถ้วยน้อยไม่มี มีถ้วยใหญ่ ก็จะมีขนมจีนแล้วก็ต้มปลา ไข่ปลา ก็ได้ไข่ปลามา น่ากินมาก ถูกเนาะ ถุงหนึ่งได้สองชิ้น เดี๋ยววันหลังไปซื้ออีก ทำกินอีกทุกคน นานแล้วไม่ได้กินไข่ปลา ทำเป็นหมกปลาก็อร่อยเนาะ นี่ค่ะ <coughs> โทษนะคะทุกคน ไอไม่หายสักที นี่ อร่อยมาก น่ากินมากแล้ว ครับ นี่กินโชว์ <laughs> ปกติไม่ค่อยมีนะ ไปร้านแขกมา ได้ปลาดุกมาแพ็คหนึ่ง แล้วไปเห็นไข่ปลามันถูก 3 ปอนด์ ไปซื้ออีก อร่อยนะ ทำหมกปลาก็อร่อยนะ ห่อหมก ถ้าเราต้มไข่ปลาแบบนี้ต้องใส่ขมิ้นสด อร่อย มันดับคาวปลาด้วยเนาะ ไปแล้วนะคะทุกคน ขออนุญาตกินข้าวเที่ยงกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า